โอ้ตาหนู ดูสิเจ้าแม่มาแล้ว
เดี๋ยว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 นั่นเอามาจากไหนอะผมกำลังสืบสวนเขาอยู่ที่นี่ไม่มีตาหนูที่ไหนหรอก
ก็นี่ไงตาหนูของฉันเนี่ยแล้วเธอเป็นใครไม่ทราบยะ
ผมเป็นตำรวจฮับปูสิงไง
จะฮับปูสิงหรือว่าผีที่ไหนเนี่ยฉันก็ไม่สนหรอกนะ
โอ้โห
แล้วมาทำอะไรที่นี่ไม่ทราบยะ
แม่
โอ้ตายแล้วตาหนูตาหนูของแม
แม่ครั่บแม่
โอ้ตาหนูพระเจ้า โอ้โอ้โอ้
โอ้แม่แม่แม่โอ้เจ็บเจ็บแม่
โอ้ โอ้ตายจริงๆโอ้ตาย
แม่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 
โอ้ยโอ้ตายจริงใครมาฟาดลูกแม่ใครมาฟาดก้นลูกแบบนี้เหรอ
ก็มีคนหวังดี มาฟาดเขาน่ะสิครับ
โอ้ตายจริงใครมาฟาดลูกฉันแบบนี้นี่เหรอ
นี่คุณป้าเขาคือคนที่ชื่อว่าชายปริศนานะ
โอ้ช่างหัวมันสิเธอน่ะเป็นตำรวจนี่นะ
เอา
ตอนลูกชายฉันโดนทำร้ายเธอหายหัวไปไหนมาฮะ นี่ฉันจะบอกนะคุณควรทำหน้าที่ของคุณให้ดีทำไมทำแบบนี้เนี่ยฮะ
ป้า เมียผมท้องอยู่นะ
ก็แล้วยังไงล่ะลูกชายฉันเนี่ยไปทำเมียเธอท้องได้ยังไงกันล่ะฮะ
นี่ป้าอย่าพูดไร้สาระน่า
นี่ฉันไม่ได้ไร้สาระฉันถามตรงไปตรงมาใช่ไหมลูกฮะ อ้วนขนาดนี้เป็นตำรวจไหวได้ยังไงเนี่ยฮะฉันไม่เข้าใจเลย
โอ้โห หยามอีกแล้วคุณทิวารียายป้านี่ฉลาดจังเลย ฉลาดมากเลยนะเนี่ย
ยายป้าเหรอฮะแม่แกสิยายป้าเหรอ
โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหคุณพี่ทิวารีเมื่อกี้เขาว่าอะไรเหรอ
ใหญ่ป้า
ปากเลย
โอ้ยโทษที
โอ้ตาหนูเป็นอะไรไหมลูกฮะโอ้เจ็บมากไหมลูกฮะ
โอ้
แม่ครับ
โอ้
ผมไม่รู้ว่ายายป้าคนไหนเขียนชื่อผมไปฟ้อง เอาไปใส่กล่องจดหมายด้วยนะแม่
นี่ตาหนู
แม่จ๋า
ไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกนะเดี๋ยวนั่นเนี่ยมันจะโดนแม่สาปแช่งให้ตายไปเลยล่ะชาตินี้
แม่คะอย่าเลยอย่าเลย
โอ้โห
อย่าสาปเธอเลยค่ะที่จริงแล้วมันเกิดขึ้นเพราะหนูเองนะ หนูเขียนนะ คือว่าหนูเขียนจดหมาย
ฮะ
หนูเป็นคนเขียนจดหมายไปบอกเขาเองเลยค่ะ
ตัวต้นตออยู่นี่
อนุ ทำอะไรลงไปเนี่ย
วิบู อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันก็แค่อยากเจอเขามานานแล้วคุณก็รู้นี่นา ฉันเป็นแฟนคลับเขาค่ะ ฉันหาทางเจอเขาไม่ได้คุณที่วาลีก็เลยบอกแผนอย่างนี้มานะคะ
โอ้โห นี่นี่เอง
โอ
แหม
้
หืม
ทำไมมองอย่างนั้นล่ะ
มี
เอาอย่า
นี่ตาหนูช่างมันเถอะลูกนะโอ้ไม่เป็นไรนะ
นี่ทิคาไหนบอกมาหน่อยสิ ฉันเนี่ยทำไม่ดีกับเมียมาสัปดาห์หนึ่งแล้วเพราะเมียฉันไม่ให้ความสำคัญฉันเลย
นี่ฉันจะขอบอกอะไรหน่อยนะ
ว่ามา
คนโง่ใครจะให้ความสำคัญนะ
นี่ทิคา นี่แกกำลังจะพูดว่าฉันโง่งั้นเหรอ
ฉันพูดตามคำคนอื่นเพราะเราโง่ไง
ทิคา มันไม่ใช่แค่นั้นนะ ฉันไม่อยากจะตายแบบสดๆนะ เฮ้ย
งอม เสียงหมามาจากไหนอ่ะ โอ้โห เอาเมาคอน นี่มาอะไรกันเนี่ย
ทิขาฉันว่านี่ต้องเป็นญาติซุปเปอร์แมนแน่ๆเลยระวังไว้ด้วยนะมันใส่กางเกงในออกข้างนอกหรือเปล่าอ่ะ
ใครกันอ่ะ
นั่นใครอ่ะ
ชายปริศนา มานี่มา
มาคอนเขาเรียกเรา
มาเถอะนะทิขาเราจะไปขี่ม้าเล่นกันมา
ไปดูหน่อยเด้
เปิดเพลงหน่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โชว์สเต็ปหน่อย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
ยนี่เต้นโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยหยุดไม่อยู่แล้วโอ้โหโดนฟาดก็ยังเต้นโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ชายปริศนา <laughs> ฉันชอบมาก <laughs>
โอ้ย อันกุรีนอนหรือยังเจอ
ยังเลยค่ะ
แล้วจะหันหน้าไปทางนั้นทำไมล่ะ
ก็ไม่มีอะไรหรอก
ฉันถามอะไรหน่อย ฉันไม่ได้ทำร้ายเธอใช่ไหมยายโง่
ใช่คุณทำร้ายฉันนะคะ
เจ้าอุ๋ย ฉันทำร้ายเธอตอนไหนกัน
ก็ตอนฉันนอนตอนกลางคืนน่ะคุณน่ะกลวนฉันอยู่นั่นแหละ
ขอโทษนะยายโง่ถ้ารู้สึกไม่ดีฉันก็จะไม่กวนเธออีก
อ๋อไม่กวนฉันเลยค่ะฉันชอบมากๆเลย
อ้าวชอบเหรอ แสดงว่าเธอจะไม่ไปฟ้องชายปริศนาใช่ไหม
ทำไมล่ะคะทำไมฉันจะต้องฟ้องชายปริศนาด้วยล่ะ
มั่นใจนะ
อ๋อมั่นใจสิ
สาบานด้วยนะ
สาบานเลยค่ะฉันจะไม่เอาไปฟ้องชายปริศนาเด็ดขาดเลยล่ะค่ะที่รัก
โอเค
แล้วคุณบาบูติกเป็นยังไงบ้างล่ะคะตอนนี้
<laughs> เจ้านั่นน่ะเหรอโดนฟาดจนกลับใจเป็นคนดีไปแล้ว
งั้นฉันต้องไปดูเขาหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ไม่ ไว้ที่หลังนะฉันไปหาเขามาแล้วล่ะ
ก็ได้ค่ะ
แต่ว่า อันกุรีฉันขอพูดอะไรหน่อยเจ้าบาบูตีมาโดนฟาดนะฉันรู้เลยว่าเจ้านั่นน่ะต้องการอะไรฉันรู้ทันทีเลย
โอ้ตายจริงต้องการอะไรเหรอคะ
เขาต้องการให้ชายปริศนานะมาฟาดฉันบ้างนะสิ
ทำไมกันล่ะ
จะบอกยังไงเดียคือมันคงอยากหลอกใช้เธอให้ไปฟ้องชายปริศนานั่น
ทำไมกันล่ะคะ
บาบูตีจะหลอกใช้เธอให้เขียนจดหมายไปฟ้องชายปริศนายังไงล่ะจ๊ะ
ไม่ค่ะที่รักฉันไม่ฟ้องหรอกฉันไม่เขียนอะไรแบบนั้นไม่มีทางฉันรักคุณตั้งมากมายไม่มีทางเด็ดขาดหรอกนะคะ ไม่มีทางค่ะที่รักไม่ทำหรอก
คือดี รักเธอนะที่รักเยี่ยมเลย
จะกระเดี่ยม
เจ้าบาบูตีฉันอ่านแววตาแกออก อยากจะทำอะไรแย่ๆกับฉันและตอนนี้ ฉันก็เลยมาล้างสมองอันกุรีล่วงหน้าแล้ว ตอนนี้ อันกุรีอยู่ฝั่งฉันแล้ว
ที่รักคะ
อะไรจ๊ะ
กวนฉันสิคะ
นี่เขาไม่เรียกว่ากวน เขาเรียกว่าจำจี้มะเขือเปอก
อุ้ยเขินเลย
<laughs>
हमरा नाम है चमेली, हम हूँ मालन अलबेली, चली आई हूँ अकेली बड़ी दूर से।
ไงครับสาวแสนสดใส คือคุณเพื่อนบ้านสบายดีหรือเปล่าครับ
ค่ะคุณบาบูตีสบายดีค่ะแล้วคุณล่ะคะเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
แค่ผมได้เจอหน้าคุณก็รู้สึกดีแล้วล่ะครับคุณเพื่อนบ้าน
ทำไมคุณถึงโดนชายปริศนาฟาดแบบนั้นล่ะคะ
คุณก็ไปถามเขาสิว่าเขาเนี่ยฟาดผมทำไมกัน
แต่ว่าคุณก็ไม่เคยทำร้ายใครนี่ใช่ไหมคะ
ผมไม่เคยทำร้ายใครมาก่อนในชีวิตนอกจากหัวใจคุณ
พูดอะไรนะคะเนี่ย
คือ
ยังไง
คุณเป็นบ้าเนี่ย ผมหมายถึงผมไม่เคยทำร้ายใครมาก่อนในชีวิต คุณก็ลองดูหน้าผมสิ ผมเคยทำร้ายใครได้เหรอฮะ หน้าตาแบบนี้ดูสิ
โอ้โห ยุบยิบยิบ ไม่รู้สิคะ
เฮ้ย คุณเพื่อนบ้าน ผมปวดมาก
โอ้พระเจ้า
คุณเพื่อนบ้านผมอยากให้ มีคนทายาที่มือนุ่มๆจะมีบ้างไหม
คุณอนิตาไม่ทายาให้กับคุณเหรอคะเนี่ยคุณบาบูตี
ไม่ใช่แบบนั้นคุณเพื่อนบ้าน แต่ว่ามันยังไม่หาย
โอเคค่ะแล้วอนิตาทำอะไรบ้างล่ะคะ
คุณเพื่อนบ้านอนิตาเนี่ยดูแลผมแต่เธอไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะ
งั้นเดี๋ยวฉันทาให้
<laughs> คุณเพื่อนบ้านคุณเพื่อนบ้านจะท้ายผมเหรอเนี่ย คุณจะท้ายผมใช่ไหม ได้เลย
ไม่ใช่ค่ะ ฉันกะจะบอกว่าจะไปบอกอนิตาให้นะคะ
ไม่ต้องบอกเลย
ค่ะแล้วเจอกันนะคะ
คุณเพื่อนบ้านเดี๋ยว คุณเพื่อนบ้านผมมีเรื่องจะบอก
ค่ะมีอะไรคะ
ที่รักของคุณเพื่อนบ้านเนี่ย ชอบไปยืนริมถนนแล้วก็ไปแซวผู้หญิงไปทั่วเลย เขาแซวผู้หญิงให้อับอายทำหน้าหื่นๆด้วยนะ นี่คุณเพื่อนบ้านผมจะบอกให้นะ เขาทำท่าลามกด้วย
แสดงว่าที่รักพูดถูกจริงๆอ่ะ คุณบาบูตีจะมาพูดยุใส่เรา
นี่คุณเพื่อนบ้านผมพูดความจริงนะสามีคุณน่ะชอบไปยืนริมถนนแล้วแซวสาวไปทั่วเลย จริงๆนะผมพูดเรื่องจริง
คุณบาบูตีคะคุณพูดอะไรของคุณเนี่ยฮะ
คุณเพื่อนบ้านผมขอโทษนะขอโทษจริงๆแต่ว่าเขาไม่ได้ดีอย่างที่คุณเห็นหรอกนะ
นี่ฟังนะคุณบาบูตีอย่ามาว่าที่รักของฉันเด็ดขาดเชียวนะ
นี่คุณเพื่อนบ้านผมอยากจะให้คำแนะนำอะไรสักนิดนะ
แนะนำอะไรล่ะคะ
คุณเพื่อนบ้านผมอยากให้คุณเขียนจดหมายฟ้องไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย
ฟังนะคะคุณบาบูตีที่รักเนี่ยไม่ได้มาทำร้ายอะไรฉันหรอกนะคะต่อให้เขาทำร้ายฉันเนี่ยฉันก็จะไม่ฟ้องเพราะว่าฉันเนี่ยรักเขามากฉันรักที่รักของฉัน ใช่ค่ะเขาคือสามีที่รักของฉันค่ะ
นั่นแหละปัญหาเลย
อะไรนะคะ
ผมหมายถึงว่าผมจะต้องทำอะไรอื่นเพื่อคนเพื่อนบ้านบ้าง
อะไรล่ะคะ
ผมจะทำร้ายคนเพื่อรักษาแผลใจของตัวเองบ้าง
นี่จะทำอะไรก็ทำนะคะฉันขอตัวละ
เฮ้ย คุณเพื่อนบ้านนี่บ้องแบ๊วมากๆไม่รู้ว่าฉันกำลังวางแผนทำร้ายสามีของเธออยู่ใช่ไหมเนี่ย คุณเพื่อนบ้านเนี่ยวันนี้ยังไงเนี่ย ยังไงวันนี้ผมก็ต้องเขียนจดหมายไปฟ้องชายปริศนา <laughs> โอ้ย โอ้ยเจ็บเว้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ทิวรีคงสะใจนัก ตอนที่ฉันโดนฟาดเนอะ ฮะ หัวเราะเพราะเศร้าอย่างนั้นเหรอ ถึงตาฉันที่จะได้หัวเราะบ้างแล้ว ถึงตาฉันแล้ว เอ้ยเอ้ย ชายปริศนา สวัสดี ฉันขอฟ้องว่าที่รักของฉัน ทำร้ายฉันทั้งวันทั้งคืนเลย เขาขืนใจฉันช่วยมาฟาดเขาให้หน่อย <laughs> เอ้ย โอ้ย
<laughs> ฉันชอบมาก เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย อนุ อนุ
วิบูหายไปไหนมาเนี่ย แผลคุณยังไม่หายดีเลยนะทำไมต้องเดินเตร็ดๆไปวันๆด้วยเนี่ย
เนี่ยอนุผมไม่ได้เดินเตร็ดๆนะ ผมแบบกำลังหาทางให้แผลของผมนี่มันหายเร็วขึ้น
แล้วเจอทางออกหรือยังล่ะคะ
เดี๋ยวคืนนี้ก็เจอเองแหละนะ ที่รักฟังนะ คือคุณเพื่อนบ้านเอาของขวัญให้คุณใช่หรือเปล่าพวกจี้หรือสร้อยอะไรแบบนั้นเนอะ
ฉันชอบมากเธอให้ฉันเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
งั้นก็ให้อะไรตอบแทนเขาบ้างสิ
โอ้ใช่แน่นอนค่ะฉันว่าฉันน่ะจะหาของดีๆให้กุรีสักหน่อยนะ
ตอนนี้เลย
เอานี่คุณจะทำยังไงคะจะทำตอนนี้ได้ยังไง นี่มันดึกมากแล้วนะจะหาจากที่ไหน
นี่เดี๋ยวผมเอาให้ นี่เอานี่ไป เอาไปให้เธอ
คุณนี่ดีจริงๆเลยนะคะ มันสวยมากเลยงั้นฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะอย่าไปเอง เรียกให้เธอมาที่นี่ เรียกมานี่ดีกว่า โอเคไหม
ได้ค่ะ
ผมเรียกเอง รอแป๊บนะผมจะบอกคุณเพื่อนบ้านว่าอย่าให้พาไอทิวารีมานี่ นี่ฟังนะไม่งั้นเนี่ยทิวารีจะหาเรื่องวายๆใส่คุณเพื่อนบ้านอีกน่าเบื่อชะมัดเลยมันไม่ดีเลยแบบนั้นเนอะผมไม่ชอบเข้าใจไหม
โอเคค่ะได้
ไม่ชอบแบบนั้นเลย
โอเค
คุยเลยคุยเลย
อ๋อ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะคุณทิวารี
โอ้คุณเพื่อนบ้าน <laughs> โทรมามีอะไรเหรอครับโทรมาแบบนี้หัวใจผมมันเบ่งบานขึ้นมาเลยทันทีนะครับเบ่งบานตุ้มๆเลย
ไปไกลๆเลย
ทำอะไรเนะ คุณทิวารีคะฉันขอสายกุรีหน่อยสิ
คุณเพื่อนบ้านเมินเราเหรอเนี่ย อันกูรีอันกูรีเจอ
คะ มีอะไรเหรอคะเอาอะไรเหรอ
คุณเพื่อนบ้านโทรมาหาเธอ
อ๋อเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณอนิตาค่ะสวัสดีไหม
อันกุรีเธอสบายดีไหมจ๊ะเป็นไงบ้าง
สบายดีมากค่ะแล้วคุณล่ะคะ
ฉันโอเคดีอันนี้ฟังนะ
ค่ะ
นี่มาที่บ้านฉันหน่อยได้ไหม
โอ้พระเจ้าไปบ้านคุณเหรอคะ
โอ้ไปเลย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 ไป
ได้ค่ะได้ให้ฉันไปคนเดียวสินะคะ
จะเอา
ไม่ต้องให้ที่รักไปโอเคค่ะได้ค่ะได้เลย
โอเคนะจ๊ะฉันจะรอนะ โอเคจ้ะ กำลังมานะคะ
ฉันต้องไปคนเดียวนะคะ
ไปคนเดียวไม่ให้ฉันไปด้วยเหรอ
เธออาจจะมีธุระอะไรกับฉันก็ได้นะคะ
วิบูคะนี่ซื้อสร้อยมาสวยมากเลยนะ แล้วทำไมถึงไม่ซื้อให้ฉันบ้างล่ะ
ก็ผมคือของขวัญของคุณไงเล่านี่ไงทั้งตัวเลย
เหรอ คุณแน่ใจนะ
ไม่เนอะ
โถเอ้ยอะไรทำไมไม่ให้ฉันไปนะ
ใช่ใช่
ยังไงกันเนี่ยใหญ่โง่
นินจะไปก่อนนะแล้วเจอกัน
ฟังก่อนนะ งั้นบอกว่าฉันฝากทักทายด้วย
ก็ได้แต่โง่
ทำไมกันนะคุณเพื่อนบ้านถึงไม่ยอมให้เราไปหา ขัดใจ
นี่อันกุรีมาสิ <laughs> ฉันรออยู่พอดีเลยนะ
โอ้โอ้
โอ้ตายจริง
โอ้โอ้
อุ้ย
โอ้เฮ้ยโอ้โอ้ สวัสดี ยินดีต้อนรับคุณเพื่อนบ้าน
คุณบาบูตียังไม่หายอีกเหรอคะเนี่ยฮะ
คุณเพื่อนบ้านคือผมยังไม่หาย แต่หวังว่า ผมจะได้สบายใจหลังจากนี้ เฮ้ย
ใช่คุณอนิตาเรียกฉันมาทำไมกันเหรอคะ
คือว่าอังกุรีฉันมีของขวัญจะให้น่ะก็เลยเรียกเธอมายังไงล่ะ
อ๋อค่ะเหรอคะ
อนุเอาให้คุณเพื่อนบ้านไปแล้วคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวผมมา
เอาแล้วคุณจะไปไหนอะคะ
ผมจะไปเดินสูดอากาศสักหน่อยนะบาย
โอเคไปได้เลยระวังด้วยนะ
ไปสูดอากาศเลยค่ะไปเลยค่ะ
มาค่ะมานั่งก่อน อืม